ก่อนครูจะได้ส่งลิงก์มาให้เพื่อนด้วย อ่า วันนี้ขึ้นเรื่องการแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานเป็นการแยกตัวประกอบวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งก็คือการใช้การกระจายตัวคูณ วิธีที่สองจะเป็นการแยกตัวประกอบแบบใช้แผนภาพต้นไม้ เด็กๆภาพที่เด็กๆเห็นเนี่ยชัดเจนไหมภาพตัวหนังสือเล็กไปไหม ไม่เล็กใช่ไหมคะอ่าถ้าเล็กหนูบอกครูได้นะครูจะได้ปรับให้ ตัวหนังสือไม่เล็กนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนเมื่อวานก่อนเลย เมื่อวานเป็นการแยกตัวประกอบแบบกระจายตัวคูณนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งจงแยกตัวประกอบของแปดสิบ การแยกตัวประกอบก็คือการหาตัวเลขที่คูณกันแล้วได้แปดสิบ แต่เวลากระจายตัวคูณต้องกระจายให้เลขเป็นจำนวนเฉพาะ แปดสิบเกิดจากแปดคูณสิบ ทีนี้เราพบว่าแปดกับสิบเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นต้องกระจายแปดออกอีก กระจายแปดให้เป็นสองคูณสี่ กระจายสิบให้เป็นสองคูณห้า ทีนี้บรรทัดที่สองเนี่ยเราจะได้เลขใหม่เป็นสองสี่สองห้า เลขสองเป็นจำนวนเฉพาะ เลขห้าเป็นจำนวนเฉพาะ แต่เลขสี่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นต้องกระจายสี่ออก สี่เกิดจากสองคูณสอง และตัวที่เหลือก็คือสอง สอง ห้า ดึงลงมาเขียน ดังนั้นแปดสิบจะมีค่าเท่ากับสองคูณสองคูณสองคูณสองและคูณห้า อ่ะนี่คือการกระจาย ตัวคูณของแปดสิบเป็นการแยกตัวประกอบของแปดสิบนะคะคำตอบของเราจะได้ตัวประกอบของแปดสิบมีสองคูณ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 ห้าหรือ เขียนในรูปเลขยกกำลังก็จะได้เป็นสองยกกำลังสี่คูณห้า อ่ะตัวอย่างนี้ เป็นเนื้อหาเมื่อวาน อันนี้เด็กๆเข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจตอบให้คุณครูหน่อย เข้าใจไหมอ่ะต่อไปตัวอย่างที่สอง ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของสี่สิบ สี่สิบเกิดจากอะไรคูณกัน หามาสิ อ่ะสี่คูณสิบ เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังสี่แยกออกมาเป็นอะไร อ่าสองคูณสอง สิบแยกออกมาเป็นอะไร
สวัสดีค่ะพี่มาหา
สอง คูณ ห้าวิหนูสอนอยู่ หนูหนูฝากหน่อยสิเด็กๆแป๊บนึงนะคะผู้ปกครองมาอันนี้แป๊บนึงลูก เอกสารอยู่โต๊ะที่หนูนั่งเมื่อวานอ่ะ อันนี้หนูฟังเลยนะคะ
ค่าไอ้นี่มันใช่ไหม
จ้ะ
มีแต่ค่า
ค่าอาหารอย่างเดียว
สิบหกสามศูนย์ลงสิบหกสามศูนย์ตามกันเลย
<laughs> อ่ะเด็กๆครูมาแล้วได้ยินเสียงไหม ต่อเลยนะ เมื่อเราแยกสี่คูณสิบออกมาเป็นสองคูณสองคูณสองคูณห้า นักเรียนดูนะ บรรทัดที่สองเนี่ยที่ครูมาร์กดำไว้เนี่ย มีเลขที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะไหม ไม่มีดังนั้นเรากระจายครบหรือยัง อ่ะครบแล้วดังนั้นสี่สิบแยกออกมาเป็น สองคูณสองคูณสองคูณห้ามีตัวซ้ำไหมคะ ไม่มีตัวซ้ำเหรอ เลขอะไรซ้ำ สองซ้ำกันกี่ตัว อ่าโจทย์นี้เด็กๆเข้าใจไหม ได้ไหมคะ ใจนะคะอ่าอันนี้คือเนื้อหาเมื่อวาน มีหลายคนที่ยังไม่ทำงานส่งให้นักเรียนทำมาส่งด้วยนะ อ่าต่อไปการแยกตัวประกอบวิธีที่สองแบบแผนภาพต้นไม้ อ่าดูนะคะแผนภาพต้นไม้มีลักษณะเป็นยังไงมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เส้นสีแดงที่คุณครูเอาเมาส์ชี้สี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมเมาส์ชี้ที่ครูชี้อยู่เนี่ยสีแดงเนี่ยเรียกว่ากิ่ง อ่าเรียกว่ากิ่งนะคะ ต้นไม้ก็จะมีกิ่ง โจทย์กำหนดให้แยกตัวประกอบของยี่สิบ ยี่สิบเกิดจากสองคูณสิบเราก็ลากกิ่งออกมาแล้วก็วงกลมไว้แบบนี้ เข้าใจไหม สองเป็นจำนวนเฉพาะไหม สองเป็นดังนั้นสองแยกกิ่งไม่ได้
ครูทิ้งมาคนเดียว แต่ทิ้งเอานี้มาให้
จ้ะ
แต่พี่เขียนมันเป็นแล้วเอาเงินให้ทิ้งมันไป
เอาพี่เพื่อนมาใช่ไหม
ทิ้งมา
เขียนเขียนเลยก็ได้ค่ะ
แล้วก็ให้ตังค์เขาไปเลยทันไหม
อ่ะ หนูน่ะนักเรียนคะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ยสองใช่ไหมลูก สองเป็นจำนวนเฉพาะเมื่อเป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่สามารถแตกกิ่งได้ สิบเป็นจำนวนเฉพาะไหม เลขนั้นจะแตกกิ่งได้สิบแตกกิ่งออกมาเป็นสองคูณห้า เข้าใจไหม ดังนั้นตัวเลขที่ไม่มีกิ่งให้ดึงเลขนั้นลงมาเขียนเป็นตัวประกอบ เด็กๆดูนะ นี่เห็นไหม ตัวเลขที่ไม่มีกิ่งให้ดึงเลขนั้นลงมาเป็นตัวประกอบ นักเรียนดูวงกลมที่เป็นสีชมพู เลขสองนี้มีกิ่งไหม มีดึงลงมาเขียน สองข้างล่างมีกิ่งไหม มีดึงลงมาเขียน ห้า ห้ามีกิ่งไหม มีดึงห้ามาเขียน แล้วสิบ สิบมีกิ่งไหม กิ่ง ตัวเลขที่มีกิ่งเขียนไหม อ่า ไม่ต้อง ดังนั้นตัวประกอบของยี่สิบคือ สองคูณสองคูณ เลขกำลัง ก็จะได้เป็น สองยกกำลัง สอง สองยกกำลังสองคูณห้า
แม่นบ่มื้อนี้
จ้ะพี่จิ๊บสวัสดีค่ะ
จ้า
อ่ะสองยกกำลังสองคูณห้าโจทย์นี้ได้ไหมคะ
โอ๊ย แล้ว หมายถึงว่าเพราะว่าเขาเอาให้สองใบเก็บไว้เลยบ่
เก็บไว้เลยก็ได้ค่ะแต่ไม่มีไม่มีอะไรเทียบเขาแล้ว
สองใบเลย แค่นอกจากอาหารเนาะ
ค่ะ อ่ะตัวอย่างแรกผ่านนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง จงแยกตัวประกอบของสี่สิบแปด เฉพาะไหม จำนวนเฉพาะไหมคะ อ่าสี่ไม่ใช่ ดังนั้นสี่ไม่ใช่แตกกิ่งออกมาสี่แตกกิ่งออกมาเป็นสองคูณสอง สิบสองใช่จำนวนเฉพาะไหม ใช่สิบสองแตกกิ่งออกมาเป็นสองคูณหก ทีนี้บรรทัดที่สามมีสองมีสองมีสองและมีหก สองสามตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นแตกกิ่งได้ไหมคะ แตกไม่ได้นะลูก ถ้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วแตกกิ่งไม่ได้ เลขหกไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นหกแตกกิ่งออกมาเป็นสองคูณ สาม โอเคไหมคะ อ่า ดังนั้นตัวเลขที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันจะมีหนึ่งบรรทัด บรรทัดแรกเป็นสี่สิบแปดเห็นบรรทัดที่สองเป็นสี่กับสิบสอง บรรทัดที่สามเป็นสอง สามตัว แล้วก็หก และบรรทัดที่สามมีสองคูณสาม ตัวประกอบของสี่สิบแปดจะเป็นตัวเลขที่ไม่มีกิ่ง บรรทัดที่สองมีกิ่งหมดเลย ใช้ไม่ได้ บรรทัดที่สาม ไม่มีกิ่ง สามตัว ดึงลงมาเขียน และบรรทัดที่สี่มีสองกับสามดึงลงมาเขียน ดังนั้นตัวประกอบของสี่สิบแปดจะมีสองคูณสองคูณสองคูณสองและคูณสาม โอเคไหมคะ อ่าโจทย์นี้เด็กๆงงไหม อ่าไม่งง ถ้าไม่งงอ่าดูโจทย์ต่อไป ตัวเลขที่ไม่มีกิ่งให้ดึงลงมาเขียนนะคะ นะลูก อ่าโอเค ตัวถัดไป ตัวอย่างที่สาม ห้าสิบหก แยกตัวประกอบของห้าสิบหก ห้าสิบหกเกิดจากเจ็ดคูณแปด เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง แปดเป็นหรือยัง แปดแยกออกมาเป็นอะไร สองคูณสี่ สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แตกกิ่งได้ไหม แตกกิ่งได้สี่เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็นดังนั้นสี่แตกกิ่งได้ไหม สองคูณอะไร สอง อ่าดังนั้น บรรทัดสุดท้ายเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดหรือยัง แล้วดังนั้นตัวเลขที่เป็นตัวประกอบของห้าสิบหกมีอะไรบ้าง อ่าบอกครูมาครูจะพิมพ์ให้ เลขอะไรที่ไม่มีกิ่งพูดมาทั้งหมดเลยเอาเรียงจากน้อยไปมาก คูณ คูณเจ็ดหมดหรือยัง หรือยัง ธนชัยเธอได้ไหมเนี่ย อ่าหรือเขียนให้เป็นเลขยกกำลังได้อะไร สองยกกำลัง สองยกกำลังสองเหรอ สาม อ่าคูณเจ็ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก คณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่พิมพ์ค่อนข้างยากนะคะคุณครูจะคุณครูใช้เวลานานมากเลยนะในการทำไฟล์เนี้ยที่จะมาสอนเด็กๆอ่ะเด็กๆตั้งใจฟังนิดนึงนะคะอ่ะต่อไปตัวอย่างที่สี่ แยกตัวประกอบของหกสิบสาม หกสิบสามเกิดจากอะไรคูณกัน อ่าเจ็ดคูณเก้า เจ็ดคูณเก้า จำนวนเฉพาะหรือยัง เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ เจ็ดเป็นแล้วนะ เก้าเป็นหรือยัง อ่าแยกเก้าออกมาเป็นอะไร แยกเก้าออกมาเป็นสามคูณ อ่าสามคูณสาม อืม มองเห็นไหม ดังนั้น ประกอบของห้าสิบหกคืออะไร สามคูณอะไรคะ คูณสาม คูณอะไรอีก เออ ถูกต้อง โจทย์นี้มีตัวซ้ำไหม เป็นเลขยกกำลังได้เป็นอะไร สามยกกำลังสองคูณ อ่า โจทย์นี้ได้ไหมคะ งงไหม วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้ มีแบบฝึกหัดทั้งหมดหกข้อ วันนี้นะคะ คุณครู